กำลังเข้มข้นเลยนะครับกับการแข่งขันฟุตบอลช้าง FA คัพ 2015 ซึ่งในการแข่งขันรอบนี้นะครับรอบ 32 ทีมสุดท้าย กาแฟกระป๋องเบอร์ดี้กาแฟจัดเต็มเข้มสะใจนะครับยังคงจัดกิจกรรมดีๆให้กับแฟนฟุตบอลได้ชมฟุตบอลกันอย่างฟรีๆเหมือนเช่นเคยนะครับซึ่งยังคงจัดขึ้นที่ 5 สนาม ซึ่งบรรยากาศจะเป็นยังไงและก็กระแสตอบรับจากแฟนฟุตบอลจะเป็นยังไงเราไปติดตามบรรยากาศกันครับ จัดกันอย่างต่อเนื่องกับกิจกรรมดีๆของกาแฟกระป๋องเบอร์ดี้กาแฟจัดเต็มเข้มสะใจผู้ร่วมสนับสนุนการแข่งขันฟุตบอลช้าง FA คัพ 2015 โดยในรอบ 32 ทีมสุดท้ายเบอร์ดี้ยังคงมีกิจกรรมให้กับคอลูกหนังชาวไทยได้ดูฟุตบอลกันอย่างมันๆกันแบบฟรีๆตั้งแต่ในรอบ 64 ทีมจนถึงนัดชิงชนะเลิศเพียงซื้อกาแฟกระป๋องเบอร์ดี้ 5 กระป๋องที่บูธกิจกรรมหน้าสนามแข่งขันที่ในรอบ 32 ทีมสุดท้ายยังมีจัดขึ้น 5 สนามเหมือนเช่นเคยและตั้งแต่สนามแรกสนาม SCG Stadium ในเกมที่ SCG เมืองทองยูไนเต็ดเอาชนะราชนาวีสโมสร 3-1 สนามที่ 2 สนามทุ่งทะเลหลวงในเกมที่ทีมสุโขทัย FC แพ้ให้กับชลบุรี FC 1-2 สนามที่ 3 สนามกีฬากองทัพบกในเกมที่ทีมอาร์มี่ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะสุพรรณบุรี FC ไป 2-0 สนามที่ 4 สนามแพทสเตเดียมในเกมที่ทีมการท่าเรือ FC เฉือนชนะ TOT SC ไปอย่างสุดมันด้วยการดวลจุดโทษสกอร์รวม 11-10 หลังจากเสมอในเวลา 120 นาที 3-3 สนามสุดท้ายคือสนาม iMobile Stadium ในเกมที่ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะทีมนครราชสีมามาสด้า FC ไป 2-0 ซึ่งทั้ง 5 สนามได้รับการตอบรับจากแฟนฟุตบอลเป็นอย่างดีจากกระแสตอบรับที่ยอดเยี่ยมของกาแฟกระป๋องเบอร์ดี้กาแฟจัดเต็มเข้มสะใจในการร่วมสนับสนุนการแข่งขันฟุตบอลช้าง FA คัพ 2015 ตั้งแต่ในรอบ 64 ทีมมาจนถึงรอบ 32 ทีมเบอร์ดี้ได้เพิ่มความเข้มข้นในรอบ 16 ทีมสุดท้ายด้วยการเพิ่มรางวัลนักเตะฟอร์มเข้มในแต่ละเกมการแข่งขันด้วยการมอบเงินรางวัลให้ทันที 10,000 บาท
ครับก็เบอร์ดี้นะครับตอนนี้เราก็จัดกิจกรรมกับไทย FA ครับนะครับก็ไปในสนามที่ดังๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ยังมีกิจกรรมต่อเนื่องแล้วก็ได้รับการตอบรับอย่างดีจากผู้บริโภคครับ
ครับผมกิจกรรมในครั้งนี้ต่อเนื่องแล้วก็มีกติกาอะไรยังไงครับ
คือตอนนี้นะครับเราก็คือไปร่วมกับสนามแมตช์ใหญ่ๆนะครับแล้วก็ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับซื้อเบอร์ดี้5กระป๋องนะครับรับตั๋วฟรีไปเลยครับ
มีสะดุ้ง
และในรอบหน้ามันจะมีพิเศษเพิ่มขึ้นยังไงครับแล้วมีข่าวว่าจะมีรางวัลให้กับนักเตะด้วย
ครับรอบหน้าก็จะมีรางวัลนักเตะฟอร์มเข้มนะครับที่เบอร์ดี้จะ support ให้กับ นักเตะที่เล่นฟอร์มดีในแต่ละแมตช์ครับ
ครับผมเป็นยังไงครับรางวัลนี้มันพิเศษยังไงครับ
ก็เดี๋ยวรับไปเลยนะครับ 10,000 บาทนะครับสำหรับนักเตะคนที่เล่นดีที่สุดในแมตช์นั้นๆนะครับ
แล้วในส่วนของแฟนบอลยังมีการได้ชมฟรีเหมือนเดิมไหมครับ
ก็ยังมีกิจกรรมต่างๆต่อเนื่องครับเหมือนเดิมครับ
ครับประชาสัมพันธ์ให้กับแฟนๆฟุตบอลที่อยากจะติดตามในรอบต่อไปแล้วก็ จะร่วมสนุกแล้วก็ติดตามได้ยังไงครับ
ก็สำหรับเบอร์ดี้นะครับยังมีจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องนะครับเราสามารถติดตามรายละเอียดว่าเบอร์ดี้ไปจัดกิจกรรมที่ไหนได้ที่เบอร์ดี้ Facebook เบอร์ดี้เวิลด์ครับ
สำหรับแฟนฟุตบอลที่อยากจะเข้าร่วมสนุกกับกิจกรรมดีๆ จากกาแฟกระป๋องเบอร์ดี้ กาแฟจัดเต็มเข้มสะใจในครั้งต่อไป สามารถดูรายละเอียดได้ใน Facebook Birdie World